คืนนี้ คุณพร้อมจะเปิดประตูสู่โลกของเรื่องราวที่ซ่อนเร้นหรือยัง เสน่ห์จันทร์นิยายเสียง ทุกถ้อยคำ ทุกเสียงกระซิบ จะพาคุณดำดิ่งสู่บทใหม่ของความรัก ความลึกลับ และเสน่ห์ที่ไม่อาจต้านทาน กดติดตามและมาฟังไปด้วยกันนะคะ เจ้าสาวสูตรแซ่บ เขียนโดยแพรพัฒสอน ภาคเสียงโดยเสาวณี
จากชีวิตคนธรรมดาที่มันโดดเดี่ยว
ตอนที่สิบสี่
คุณน้าใหญ่ให้ผมมารับคุณโจครับ
ปากเอ่ยชื่อพี่สุดศักดิ์ก็จริง หากประกายตากรุ้มกริ่มคู่นั้น กลับจ้องมองไปยังหญิงสาวอีกคน ผู้กำลังนั่งอยู่บนโซฟาอย่างจงใจ
ทำไมคุณแม่ไม่ให้คนรถมารับผมล่ะฮะ ไม่เห็นต้องรบกวนเวลางานพี่จุ้ยมารับผมเองเลย
พี่สุดศักดิ์เอ่ยกับพี่ชายต่างมารดาอย่างเกรงใจ
คุณน้าใหญ่คงเป็นห่วงความปลอดภัยของคุณโจนะครับ นี่ท่านลงทุนไปพบคุณริชาร์ดแทนผมเลยนะครับ
พิริยพงษ์เอ่ยเรื่อยๆ ไม่รู้เลยว่าชื่อลูกค้าคนสำคัญของเขานั้นทำให้ดวงตากลมโตคล้ายดวงตาของตุ๊กตาบรายทอประกายกล้าขึ้นมาวูบหนึ่งก่อนจางหาย
ถ้าอย่างนั้นเรารีบกลับกันเถอะพี่จุ้ย ผมอยากกลับไปนอนพักที่บ้านจะแย่ เมื่อคืนกลัวผีที่โรงพยาบาลซะนอนไม่หลับเลย พอพักเต็มอิ่มแล้วบ่ายๆจะได้ไปทำงาน
ว่าแล้วพี่สุดศักดิ์ก็ก้าวลงจากเตียงเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าของโรงพยาบาลในห้องน้ำ เพียงครู่ก็กลับออกมาในเสื้อผ้าชุดใหม่ที่พิริยพงษ์อีกนั่นล่ะกลับไปเตรียมมาให้ตั้งแต่เมื่อวาน หลังจากติดต่อชำระค่าใช้จ่ายต่างๆเรียบร้อยแล้ว ทั้งสามก็เดินเคียงกันออกมาจากโรงพยาบาล
วันนี้คุณจะเข้าบริษัทไหมครับ
พิริยพงษ์ถาม สองมือกุมพวงมาลัยมั่นสายตาจับจ้องไปยังกลางท้องถนนไม่วางตา
ผมคงเข้าไปช่วงบ่ายโน่นแหละครับพี่ ทำไมเหรอครับ
พี่สุศักดิ์เลิกคิ้วถาม
อ๋อ ผมเห็นคุณแพรอยู่บ้านคนเดียวมาหลายวันแล้ว คงจะเหงาแย่ ก็เลยจะขอยืมตัวไปช่วยงานที่บริษัทนะครับ ผมน่าไม่มีปัญหาหรอกครับพี่ ลองถามเจ้าตัวเขาดีกว่า
พี่สุดศักดิ์หันไปมองหน้าเพื่อนรัก อดร้อนๆหนาวๆไม่ได้ ที่เห็นประกายตาวาวๆของเพื่อนรักมองมาทางเขา พร้อมกับมือมืดคมเหมือนก้ามปูนั้นยื่นมาหยิกหมับตรงต้นแขนของเขาแรงๆ ทั้งที่เจ้าตัวยังคงตอบเสียงหวานว่า ขอเป็นวันหลังแล้วกันค่ะ วันนี้ฉันขอตามคุณโจไปที่บริษัทจะดีกว่า เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลแท้ๆ ฉันอดเป็นห่วงไม่ได้หรอกค่ะ
ตามใจแพรก็แล้วกันครับ
พี่สุดศักดิ์ลูบต้นแขนของตัวเองป้อยๆยิ้มแย่ๆให้สารถีอีกครั้งแล้วที่เขาต้องพ่ายแพ้ให้กับฤทธิ์มือมารของประกายแพร ประกายแพรจึงใช้เวลาที่เหลือตลอดบ่ายไปกับการเรียนรู้งานในตำแหน่งหน้าที่ผู้บริหารจรูนมอลล์ห้างสรรพสินค้าในเครือจรูนกรุ๊ป และถือโอกาสเดินรับแอร์เย็นๆในห้างสรรพสินค้าแห่งใหญ่ เข้าแผนกนั้นออกแผนกนี้เสียจนเมื่อยขบไปทั้งน่องและหากว่าหล่อนจะลดความเค็มในสายเลือดลงกว่านี้อีกสักหน่อยไม่ติดว่าโน่นก็แพงไปนี่ก็แพงไปแล้วก็ หล่อนคงจะหอบหิ้วข้าวของพรุงพรังแล้ว แต่นี่หล่อนกลับไม่ได้ซื้ออะไรติดไม้ติดมือกลับมายังสำนักงานใหญ่ของจรูนมอลเลยทันทีที่ประตูกระจกผลักเปิดออก พิสุทธิ์ศักดิ์ก็เงยหน้าขึ้นจากเอกสารกองใหญ่บนโต๊ะตรงหน้า รอยยิ้มน้อยๆถูกจุดขึ้นที่ริมฝีปากบางเฉียบเมื่อเห็นว่าใครผลักประตูเข้ามา แต่แล้วชายหนุ่มก็ได้แต่หัวเราะฮือๆ
แกไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยนี่
ก็เออนะสิ ว่าพลางเจ้าตัวก็หย่อนกายลงกับเก้าอี้หน้าโต๊ะทำงานของเพื่อนรัก ก็ข้าวของมันแพงนี่หว่าข้าจะซื้ออะไรก็ต้องคิดก่อนล่ะ
แกก็เลยคิดจนสุดท้ายไม่ได้ซื้ออะไรสักอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ เห็นหน้าตาเฉยของเพื่อนรักแล้วชายหนุ่มก็นึกปลงไม่รู้ว่าเขาคบหากับหล่อนมาได้อย่างไรตั้งหลายปี ทั้งที่พฤติกรรมการใช้จ่ายของเขาและประกายแพรนั้นอยู่คนละซีกของมหาสมุทรเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยต่างรู้กันดีว่าเขาเป็นคนใจคอกว้างขวางดังมหาสมุทรขณะที่ประกายแพรเองมีความเค็มอยู่ในสายเลือดดังน้ำในมหาสมุทรซึ่งพิสุทธิ์ศักดิ์เองก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นเรื่องแปลกอะไรก็ประกายแพรหาเงินทุกบาททุกสตางค์เองนี่ หล่อนก็ต้องรู้คุณค่าของมันสิว่าเงินทองกว่าจะได้มาแต่ละบาทนั้นหายากเพียงใดขณะที่เขาได้เงินใช้จ่ายจากคุณพกามาศและคุณเพ็ญแขเหลือเฟือก็ต้องใช้จ่ายอย่างสนุกมือไปบ้างตามประสาคนมีอันจะกิน แต่พอได้มาทำงานบริหารจรูนมอเข้าจริงๆเขาก็ชักจะเพิ่มดีกรีความเค็มเข้าไปทุกวันแล้วละด้วยรู้ซึ้งแล้วว่ากว่าจะเป็นจรูนฟู้ดเจริญรุ่งเรืองมาจนทุกวันนี้เจ้าสัวเจียงและคุณพกามาศต้องเหนื่อยยากเพียงใด
แกไม่ซื้อชุดสวยใส่ไปงานเย็นนี้เหรอ
เขาอย่างเชิงแต่ถ้าหล่อนตอบตกลงเขาก็จะพาหล่อนไปเลือกชุดสวยในห้องเสื้อสักชุด ไม่ล่ะข้าสวยมาตั้งแต่เกิดละไม่ต้องใส่อะไรหรูก็ดูดีได้ ประกายแพรว่าอย่างไม่ยี่หระต่อความสวยเฉกเช่นหญิงสาวทั่วไป ไปเลิกงานนานแล้วกลับบ้านกันเถอะ ก่อนจะมาเร่งยิกยิกเอากับเพื่อนรักให้รีบเก็บเอกสารกลับบ้านกับหล่อน จากที่ตั้งใจว่าจะขอสาสางงานที่ค้างค้างอยู่อีกสักหน่อย หากเมื่อถูกเร่งหนักเข้าเขาก็ต้องจำใจหอบเอกสารกลับไปทำที่บ้าน ขณะที่รถลีมูซีนคันใหญ่มารอรับเขาและประกายแพรถึงหน้าสำนักงานใหญ่ของจรูนมอลนั้นพี่สุดศักดิ์ออกจะแปลกใจอยู่สักหน่อยที่เห็นคุณพกามาศนั่งประจำเบาะตอนหลังมาด้วย และทันทีที่เขาขึ้นมานั่งเคียงข้างผู้เป็นมารดา ส่วนประกายแพรนั่งประจำที่นั่งข้างคนขับ และรถลีมูซีนแล่นเรื่อยสู่ถนนใหญ่แล้ว คุณพกามาศก็เอ่ยขึ้นว่า ประกายแพร เธอช่วยไปงานเลี้ยงในกรุงเทพแทนฉันทีได้ไหม งานเลี้ยง ทั้งเขาและประกายแพรอุทานเบาๆออกมาพร้อมกัน ต่างหันมามองหน้ากันด้วยแววตาฉงน วันนี้มีงานเลี้ยงแต่งงานหนูเรนุกาลูกสาวคุณหญิงเรวดีกับคุณดุษฎี แต่ฉันต้องไปงานเลี้ยงอีกที่หนึ่ง เธอช่วยไปงานนี้แทนฉันทีนะประกายแพร ฉันจะให้จุ้ยไปเป็นเพื่อนเธอ ส่วนโจไปงานเลี้ยงอีกงานกับพ่อแม่ทีนะลูก พี่สุดศักดิ์แลเห็นเลศในประหลาด แฝงเร้นในประกายตาเพียงชั่ววูบของผู้เป็นมารดาเพียงเสี้ยววินาที และคิดว่าเขาคงตาฝาดที่ระแวงได้แม้กระทั่งมารดาบังเกิดเกล้าของตัวเอง ครับ เมื่อคิดว่าการไปงานเลี้ยงเป็นแค่ธุระสังคมอย่างหนึ่ง ชายหนุ่มจึงจำต้องตอบตกลงออกไปเช่นนั้น แม้จะไม่นึกอยากออกไปไหนในค่ำคืนนี้เลยก็ตาม ประกายแพรอดเลิกคิ้วประหลาดใจไม่ได้เลย กับความบังเอิญที่ได้ยินมากับหูตัวเอง หล่อนไม่อยากจะเชื่อเลยว่า คุณพกามาจะให้หล่อนไปงานแต่งงานของดุษฎีและเรนุกา ซึ่งหล่อนได้รับเชิญไปร่วมงานอยู่แล้ว หล่อนจึงไม่จำเป็นต้องปฏิเสธธุระที่คุณพกามาศไหว้วานทว่าก็ต้องจำใจนั่งร่วมรถไปงานกับพิริยพงษ์อยู่ดี หญิงสาวเลือกสวมชุดแสกสั้นสีโอรส คลุมทับด้วยผ้าคลุมไหล่สีเดียวกัน ตัวชุดอวดสวดทรงเพรียว สวมจี้เงินรูปกุหลาบ ดวงหน้าแต่แต้มเครื่องสำอางพอเป็นพิธี แต่กระนั้นก็ทำให้หล่อนดูเรียบหรูราวกับใช้สินค้าราคาแพงตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า หล่อนมองดูเงาของสาวอาร์ติส ดูผิดหูผิดตาในกระจกเงาอย่างพอใจ ฉันไปก่อนนะโจ คืนนี้เจอกัน ว่าแล้วหล่อนก็ก้าวฉับๆลงมาตามขั้นบันไดวน สวนกับโฉมพิลาศที่แต่งตัวสวยเช้งด้วยชุดเดรสสั้นสีเงิน อวดเรียวขาขาวเนียน มีสายคล้องคอจนดูเหมือนว่าด้านหน้านั้นหล่อนสวมเสื้อแขนกุดธรรมดา หากช่วงหลังกลับเปิดเผยแผ่นหลังขาวเนียน จนประกายแพรนึกกลัวแทนว่าหล่อนจะได้รับอันตรายจากเสือและตะเข้ แต่งตัวดีนี่หล่อน สายตาของโฉมพิลาศเต็มไปด้วยวี่แววของการเย้ยหยันอย่างไม่ปิดบัง ริมฝีปากบิดเบ้ไม่ผิดไปจากนางร้ายในละครโทรทัศน์เอาเสียเลย คุณพิลาศเองก็แต่งตัวล่อเสือล่อตะเข้ดีนะคะ เปิดนิดปิดหน่อย โอ้ ดูน่าขย้ำจัง ว่าแล้วประกายแพรก็เลียริมฝีปาก ส่งสายตาหื่นกระหายเป็นเชิงล้อเลียนหล่อน แล้วก้าวเร็วๆลงมาก่อน ทิ้งให้โฉมพิลาศยืนเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟัน ส่งเสียงแหลมลอดไรฟันไล่หลังมา ยิ่งโฉมพิลาศโกรธ หล่อนก็ยิ่งสะใจ ก้าวผ่านโถงใหญ่มายังมุกประธาน ประกายแพรก็ลอบเป้ปาก ยักไหล่ให้กับคนที่ยืนกอดอกพิงรถยนต์สีบรอนซ์คันนั้น นิ้วหน้านิดๆ เมื่อเห็นว่าเขามองหล่อนตั้งแต่หัวจรดเท้านิ่งราวกับถูกใครสักคนสาปให้กลายเป็นก้อนหินไปแล้ว เป็นอะไรนะ่ะ ไม่เคยเห็นคนรู้ไง ดูเหมือนว่าคำถามตรงๆของหล่อนจะเรียกสติสัมปชัญญะของเขาให้กลับมาเต็มร้อยในระยะเวลาอันรวดเร็ว ฝ่ายนั้นยิ้มเก้อๆตีหน้าขรึมกลบเกลื่อนเสียด้วย ผมก็แค่ดูให้แน่ใจเท่านั้นแหละครับว่าคุณดูดีพอที่จะไปกับผมหรือยัง ฉันดูดีเกินไปสำหรับการไปกับคุณซะอีก ประกายแพรเหยียดริมฝีปากให้เขา ส่งสายตาให้เขารู้ว่าหล่อนกำลังหยามเขาอยู่ ก่อนจะก้าวขึ้นมานั่งบนเบาะหลัง หล่อนจึงไม่ทันได้เห็นว่าชายหนุ่มมองตามหล่อนตาวาวทีเดียว ก่อนจะเดินอ้อมมานั่งประจำหลังพวงมาลัย ออกตัวรถ พร้อมกับเปิดเพลง hardcore ชวนแสบแก้วหู เสียงร้องได้อารมณ์เพลงของศิลปินทำให้รถสะเทือนไปทั้งคัน รวมทั้งแก้วหูของประกายแพรเองก็สะเทือนไปด้วย ขณะที่พลขับโยกตัวไปมา ผิวปากมั่วๆ ราวกับสนุกสนานกับบทเพลงนั้นหนักหนา นี่หรือประกายแพรจะไม่รู้ว่าเขากำลังกวนประสาทหล่อนอยู่ สุดท้ายหล่อนก็เป็นฝ่ายทนแสบแก้วหูไม่ไหว ต้องตะโกนแข่งกับเสียงเพลงนั้น โอ๊ย เปิดเบาๆได้ไหมคุณ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ยินเสียงของหล่อนเลย คุณ ลดเสียงลงหน่อย แต่เขาก็ยังคงทำเป็นทองไม่รู้ร้อน ไม่ได้ยินในสิ่งที่หล่อนพูด ประกายแพรจึงยื่นหน้าเข้าไปตะโกนใส่หูเขา นี่คุณ ลดเสียงลงหน่อยได้ไหม นั่นละ เขาจึงยอมลดเสียงลง แล้วหันมาเอ่ยกับหล่อนด้วยสีหน้าเอาเรื่องว่า คุณมาตะโกนใส่หูผมทำไมเนี่ย เกิดผมแก้วหูทะลุ คุณจะทำยังไง ก็คุณอยากเปิดเพลงดังทำไม แก้วหูฉันกับคุณจะแตก ก็เพราะไอ้เพลงบ้าพลังของคุณนี่ล่ะ ประกายแพรสวนออกไปทันควัน แล้วไง นี่มันรถผมนะ เจอไม้นี้เข้าไป ประกายแพรก็จนได้คำพูด ไม่รู้จะตอบโต้เขาว่าอะไรดี หญิงสาวจึงต้องเงียบเสียง ทนอึดอัดกับสายตาของเขา ที่คอยแต่จะชำเลืองมาทางหล่อน กระทั่งมาถึงโรงแรมอันเป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงฉลองสมรสของดุษฎีและเรณุกา ภาพคู่บ่าวสาวหน้างานอันเป็นฝีมือของหล่อน จัดวางเด่นหราหน้าทางเข้างาน ใกล้ๆกับจุดที่คู่บ่าวสาวในชุดสีขาว ราวเจ้าหญิงกับเจ้าชายยืนเคียงกัน สร้างความสนอกสนใจให้กับแขกเหรื่อที่มาในงานได้มากพอๆกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวตัวจริง ในวินาทีที่ประกายแพรเดินเคียงข้างพิริยพงษ์เข้ามาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าคู่บ่าวสาวนั้น ประกายแพรอยากจะหายไปจากที่ตรงนี้เหลือเกิน ความเจ็บปวดที่ห่างหายไปจากหัวใจ กลับกรุ่มรุมเข้ามาอีก ดวงหน้าแตะแต้มด้วยเครื่องสำอางซีดเผือดไร้สีเลือด ยามที่หล่อนได้ฟังคำชื่นชมจากคู่บ่าวสาว ขอบคุณนะแพร รูปสวยมากเลยนะ ยิ่งมาตั้งอยู่ตรงนี้ยิ่งดูสวย หนูเรชอบรูปนี้มากเลยนะคะ นี่ยังปรึกษากับพี่ดีเลยว่าจะเอาไปติดไว้ที่ห้องรับแขกของเรือนหอด้วยเลย มือไม้ของหญิงสาวเย็นเฉียบทีเดียว เพียงแค่ได้ยินคำว่าเรือนหอ รังรักแห่งความสุขของคู่บ่าวสาว ผู้เหยียบย่ำหัวใจของหล่อนให้แหลกลานลง แม้ไม่ได้ตั้งใจ แต่หล่อนก็เจ็บปวดไปแล้ว และกำลังอดทนกับมันอยู่ หญิงสาวไม่ได้ฟังเลยว่าพิริยพงษ์สนทนากับดุษฎีว่าอย่างไรบ้าง ขอตัวเดินเลี่ยงมานั่งที่โต๊ะด้านหนึ่งของห้องจัดเลี้ยง ซึ่งระบุชื่อแขกตามบัตรเชิญ ครู่ต่อมาบริกรหนุ่มนายหนึ่ง ก็ยกแก้วน้ำสีทับทิมมาส่งให้ ประกายแพรรับแก้วน้ำทรงสูงนั้นมาถือไว้ในมือ ยกขึ้นจิบเบาๆ ลิ้มรสความหวานบาดคอ ความซาบซ่าในลิ้น แล้วปล่อยให้ผ่านลงคอไป ดวงตากลมโตเหมือนตาของตุ๊กตาบลาย จับจ้องไปยังหน้าเวที จีบพับผ้าสีขาวเป็นรูปกุหลาบ เข้ากันดีกับระบายจีบอย่างประณีต กลางม่านสีขาวเหนือขึ้นไปนั้น ปรากฏชื่อคู่บ่าวสาว และวันที่ทั้งคู่เข้าสู่ประตูวิวาห์ทั้งเวทีประดับกุหลาบขาว แซมดอกรักสมฐานะครอบครัวของบ่าวสาว แขกเหรื่อที่มาในงานต่างแต่งกายด้วยเสื้อผ้าราคาแพง ประดับเครื่องเพชรวูบวาบ ราวกับตู้เพชรเคลื่อนที่ บ้างสนทนากับคนรู้จักด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม บ้างนั่งประจำโต๊ะของตนเอง มุมหนึ่งข้างเวที นักดนตรีกำลังบรรเลงเปียโน แซกโซโฟนและไวโอลิน ด้วยเพลงรักหวานซึ้ง ขนาดเพลงที่บรรเลงในงานแต่งงานของทั้งดุษฎีกับเรณุกา ยังบ่งบอกถึงความรักของคนทั้งคู่เลย แล้วหล่อนจะมีหน้าไปทำลายความรักระหว่างดุษฎีกับเรณุกา ด้วยการไปบอกดุษฎีว่าหล่อนเองก็รักเขามาตั้งนานแล้วได้อย่างไรกัน หล่อนควรจะเป็นฝ่ายไปมากกว่า เพราะถึงจะบอกออกไปก็คงไม่ช่วยให้หล่อนได้ครอบครองหัวใจของดุษฎีอยู่ดี ทำไมชีวิตคนอกหักรักคุดอย่างหล่อน มันถึงได้เศร้าแบบนี้หนอ แล้วเมื่อไหร่หล่อนถึงจะได้เจอคนที่รักหล่อนบ้าง ไม่ใช่แค่ตัวหล่อนเองที่รักเขาอยู่ฝ่ายเดียว ประกายแพรบอกกับหัวใจของตนเอง พลางยกแก้วไวน์ขึ้นจิบ อยากจะไปฉลองความเศร้าอีกรอบเหมือนกันละ แต่หล่อนก็สัญญากับพิสุทธิ์ศักดิ์เอาไว้แล้วนี่
นั่งใจลอยคิดถึงใครอยู่หรอคุณ
เสียงของพิริยพงษ์ดังอยู่เหนือศีรษะนี่เอง พาให้ประกายแพรสะดุ้งสุดตัวทีเดียว หล่อนคงมัวแต่ใจลอย มองโน่นมองนี่อยู่ จึงไม่ได้ยินเสียงเรียกของเขา จนชายหนุ่มมายืนเรียกหล่อนอยู่ด้านหลังเช่นนี้ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองหน้าเขา ดวงตาสีสนิมเหล็กคู่นั้นฉายแววยิ้มหัว เช่นเดียวกับริมฝีปากบางที่ยิ้มละไม คล้ายกับว่าเขากำลังมีความสุขกับการทำให้หล่อนตกใจ ฉันไม่ได้คิดถึงใครนี่ หล่อนตอบห้วนๆ แล้วก็ต้องนิ่วหน้าเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายขมวดคิ้วมุ่น
คุณดื่มไวน์ได้ยังไง คุณท้องอยู่นะ
น้ำเสียงของเขาเจือแววตำหนิ ขณะเจ้าตัวนั่งลงบนเก้าอี้ห่างจากหล่อนเพียงเก้าอี้ตัวหนึ่งกั้น กก็ ประกายแพรอึกอัก เพิ่งรู้ว่าตัวเองพลาดไปถนัดที่รับไวน์แดงจากบริกรมาจิบไปจนเกือบหมดแก้ว มองอีกฝ่ายมองหาบริกร แล้วกวักไม้กวักมือเรียกบริกรหนุ่มมาเปลี่ยนแก้วให้หล่อน รอจนบริกรหนุ่มนายนั้นผละไปแล้ว พิริยพงศ์ก็หันมาตำหนิเอากับหล่อนอีกชุด
ถ้าคุณไม่ห่วงตัวเอง คุณก็น่าจะห่วงลูกในท้องบ้างนะ นอกจากคุณจะโกหกผมกับทุกคนว่าคุณท้อง
มองแววตาจับผิดคู่นั้นแล้ว ประกายแพรก็ต้องก้มหน้างุดหลบสายตานั้น ก็ฉัน สมองครุ่นคิดหาคำแก้ตัวอย่างรวดเร็ว ฉันอยากดื่มนี่ เห็นแล้วน้ำลายสอเลย คุณไม่เคยได้ยินหรอว่า เวลาผู้หญิงแพ้ท้อง ก็ต้องอยากกินอะไรแปลกๆเป็นธรรมดา ผู้หญิงบางคนกินอาหารดิบๆยังมีเลย
คุณก็เลยแพ้ท้อง และอยากดื่มเนี่ยเนาะ
สีหน้าและแววตาของเขาไม่เชื่อถือคำแก้ตัวของหล่อนเลย มิหนำซ้ำยังยักไหล่ให้อีกต่างหาก ถ้าคุณไม่เชื่อฉันก็จนใจ ประกายแพรว่าแล้วหันไปสนใจกับยำขาหมูหน้าตาน่ารับประทานที่บริกรหญิงเพิ่งจะนำมาวางลงบนโต๊ะ จัดการตักยำขาหมูมาวางในจานของตัวเองเป็นการตัดบทเสียเลยก่อนที่หล่อนจะทำให้พิริยพงษ์จับได้เสียเองโดยไม่หันไปมองหน้าเขาหยิบตะเกียบคีบไก่จ้อชิ้นใหญ่ที่หมายตาไว้แล้วแต่ก็ต้องชะงักเงยหน้าขึ้นสบดวงตาสีสนิมเหล็กแน่วนิ่งเมื่อตะเกียบทั้งสองคู่ต่างหมายตาไก่จ้อชิ้นเดียวกันเสมือนหัวใจโคจรมาตรงกันก่อนชายหนุ่มจะคีบไก่จ้อชิ้นนั้นมาวางลงในจานของหล่อน ขอบคุณค่ะ ประกายแพรพึมพำพอไม่ให้เขาค่อนขอดเอาทีหลังได้ว่าหล่อนไม่มีมารยาทบนโต๊ะอาหาร
จากชีวิตคนธรรมดาที่มันโดดเดี่ยว รอบกายมีเพียงฉันคนเดียวไม่เหลือใคร ทุกค่ำคืนช่างเหน็บหนาวปวดร้าวไปทั้งใจ โลกนี้ช่างเดียวดายเหลือเกิน จนวันหนึ่งเธอเดินเข้ามา แรกสบตาก็รู้ว่าเธอคือคนที่ฟ้าส่งมาให้ หัวใจที่เคยมืดมนไร้แสงใด กลับสว่างสดใสเพราะเธอผู้เดียว เธอคือแสงนำทางให้ใจฉัน ปัดเป่าความมืดมน ให้หายไป อยากจะรักเธอไปทุกลมหายใจ โอบกอดเธอไว้ ตราบนานเท่านาน อยากให้เธอรู้ ไว้ ว่าชีวิตที่เคยอ้างว้างกลับมีความหมายเพราะเธอคนเดียว หากวันใดโลกมนมัวและสับสน ฉันจะเป็นคนนั้นที่ยืนเคียงข้างเธอ ไม่ว่าเส้นทางจะยาวไกลเพียงใด ใจดวงนี้จะรักแค่เธอคนเดียว เธอคือแสงนำทางให้ใจฉัน ปัดเป่าความมืดมน ให้หายไป อยากจะรักเธอไปทุกลมหายใจ โอบกอดเธอไว้ ตราบนานเท่านาน อยากให้เธอรู้ ไว้ ว่าชีวิตที่เคยอ้างว้างกลับมีความหมายเพราะเธอคนเดียวอยากให้เธอรู้ ไว้ ว่าชีวิตที่เคยอ้างว้างกลับมีความหมาย เพราะเธอคนเดียว